ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ
พี่ก้อยมีอะไรพูดอะไรไหมคะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
เราได้ทำอะไรลูกไหมคะ
ครับ ระหว่างที่เลี้ยงน้องเนี่ยเราเราไปทำร้ายน้องไหม
น้องตอนน้องข้าวเหนียวติดคอจริงไหมคะหรือมีใคร
ซ้ายไว้ซ้ายไว้ครับ
ทำร้ายน้องไหมครับ
ขอทางให้ผู้กำกับเข้าหน่อยครับ เบิร์ด
วสี่วสี่สิบถนนรัตนาธิเบศร์ ผู้บาดเจ็บนำตัวส่งรพ พอแจ้งความมายกเลิกเคลื่อนย้ายมอเตอร์ไซค์ไปไว้ข้างทาง
ให้ทุกสายให้หมดเลย แต่สิ่งที่มันมี ตัว
ตัวนี้คือ เริ่มเหมือนได้มันก็ปลูก ปลูกเพื่อเพราะว่า สาเหตุสาเหตุที่ที่ สาเหตุที่
ไปสิ่งนั้น ไปสิ่งนั้นที่บ้านมีอยู่แล้ว ผมเคยมาปลูกที่ของที่มัน ครับผม
โอเคนะโอเคนะครับ
เราเอาลูกไปให้นายแบงค์เลี้ยงเนี่ยได้ยังไงแล้วรู้จักกันได้ยังไง
เราจะเป็นเพื่อนครับ เพราะผมทำงานครับดูแลเองครับ
ค่ะ
ไม่มีเวลาดูแลเด็ก
ค่ะแล้วนายแบงค์มาขอตั้งแต่เมื่อไหร่
ได้สักพักหนึ่งครับ
ประมาณ
สองเดือนได้ครับ
แล้วเราให้เงินเป็นเป็นการจ้างเลี้ยงดูไหมคะหรือว่ายังไง
ผมให้ตลอดครับ
ประมาณประมาณเยอะไหมคะ
ก็ ตอนผมทำงานผมให้วันละห้าร้อย
วันละห้าร้อยทุกวัน
เราเลี้ยงเด็กปล่อยปละให้เด็กอยู่ในกรงหมาจริงไหม
ไม่จริงเลยครับ
ที่มีเห็บขึ้นหัวลูกเราจริงไหม
ไม่มีเลยครับ
เราเลี้ยงยังไงบ้าง
นอนอยู่ในห้องตลอดครับ
อืมแสดงว่าเราไม่เคยเลี้ยงปล่อยปละอย่างนั้นเลย
ไม่เคยครับ
แล้วทำไมเราถึงไว้ใจแบงค์
ประเด็นเขารักเด็ก แล้วอีกอย่างผมไม่มีเวลาดู
พี่สนิทกับแบงค์มาก
ไม่เท่าไหร่ครับ
กับก้อยกับแบงค์ใครสนิทกว่ากันเราสองคน
ก็พอๆกันนะครับ
พอกันทำไมถึงไว้ใจให้ลูกไปอยู่กับเขาครับ
เป็นครับสงสารเด็กครับ
คือเราไม่ประกอบเวลาเลี้ยงด้วยป่ะ
ใช่ครับ
เราได้เจอกับลูกชายวันไหน
ล่าสุดก็ เดือนที่แล้ว
เดือนธันวาตอนนั้นน้องมีร่องรอยบาดแผลตามร่างกายไหม
ตลอดเวลาที่ให้เลี้ยงดูเขาอัปเดตอาการลูกให้เราดูตลอดไหมคะ
ดูตลอด
ดูยังไงครับพี่ส่งไลน์เหรอ
ดูแชทของลูก
วันไหนอะไร
ก็ ตลอดนะครับ
ว่าเวลาพี่อยาก
ปกติเขาผมจะให้เขาพาลูกผมมา
อืม
เนี่ย
ทุกอาทิตย์เหรอคะ
แต่ช่วงหลังนี่เขาจะเบี่ยงครับ ว่าลูกไปอยู่บ้านแม่เขา
เริ่มเบี่ยงเมื่อไหร่ครับเริ่มเบี่ยงวันไหนที่เริ่มเบี่ยงแบบไม่ให้ลูกไม่เห็นถ่ายรูปไม่ให้เราดูไม่ได้วิดีโอคอลมาให้เราตั้งแต่วันไหน
แต่ปีใหม่ครับ
ปีใหม่
ตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมา
ข้าวเหนียวติด
ไม่เชื่อครับผมไม่เชื่อครับ
ส่วนตัวเราเชื่อว่ายังไงพี่
คงฆ่าลูกผมแล้วมั้ง เออ ผมไม่ถามผมไม่คุยครับผมไม่คุย
อืม
นะครับ
อืม
ทำไมถึงยืนยันมั่นใจว่าเขาฆ่าลูกเรา
ลูกผมรู้ทุกเรื่องครับผม
แล้วเคยเราเคยตอนเราเลี้ยงเองเราเคยโกหกไหม
ไม่เชื่อครับ แต่แต่ที่สองนะเพิ่งมารู้วันนี้ ทำไมบอกบอกผมตั้งแต่วันแรกเออ
อืม
รู้ไม่เช้าครับผม
อืมและ
ใครคนโทรมาบอก
อ่า ดูในข่าวครับ
เหรออ๋อ
ใช่ นี่ผม
อืม
เขาบอกว่าเขาบอกว่าแบงค์เคยพฤติกรรมรุนแรงเคยแบบปวดหลายๆคนแล้วกลัวเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมครับที่
ก็ไม่รู้ ก็จริงครับ
พฤติกรรมเป็นยังไงบ้างที่รุนแรง
ก้าวร้าวเลย
เออ
อารมณ์ร้อนอารมณ์ร้อนเป็นคนอารมณ์ร้อนครับ
ถ้าเคยเขา
รุนแรงไหม
ก็รุนแรง
ชอบทะเลาะคนนู้นคนนี้ไหม
ถ้าแล้วถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นแบบ
ทำไมครับถ้าถ้าเกิด ใครไม่ไม่มาหาเรื่องเขา
อ่า
ผมไม่มีเวลาครับ
เราเรารู้ว่า
เช้านี้มีเขาโทรไปหาญาติเราว่าลูกเราเสียใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนั้นเรารู้เวลานั้นหรือรู้จากปากเขาโทรไปหาเองใช่ไหม
รู้รู้จักอ่าข่าว
เขาไม่ได้โทรไปบอกเพื่อนก่อนเหรอ
ไม่ได้บอก อันนี้เขาจะโทรมาบอกผมเขาไม่โทรมาเลย
ไม่บอกเราเลย
ไม่ไม่บอกเลย
อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่เราเชื่อค่อนข้างว่าเขาน่าจะทำร้ายลูก
ใช่ครับ
อย่างเงี้ย
ไม่เคยครับพี่คุยกันปกติ
ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยแล้วก็ถามเรื่องลูกวันที่เท่าไหร่
ก็คืนนี้ครับ
เขาบอกว่ายังไง
ก็เขาบอกว่าจะพาลูกผมไปเที่ยวเกาะล้าน
อ่า
อ๋อเมื่อคืน
แชทยังมีอยู่ครับ
อ่าแล้ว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 ให้เงินเราให้เงินไปอีกไหม
เมื่อวานผมก็โอนไปเมื่อคืนอ่ะ เมื่อคืนสามร้อยครับ
อืมบอกว่าจะพาไปเที่ยวเกาะล้านแต่ว่าไม่ได้ส่งรูปลูกมานานแค่ไหนนะ
ใช่ครับ ไม่ ก็สองสามวันหลังนะครับ
สองสามวันไม่ได้ส่งมาก็ไป มันใจตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง
พูดไม่ออก
บอกมาเช้ารู้ข่าวว่าลูกเสียแล้วรับไม่ได้จริงๆเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับ รักมากเลยลูก
อืม
คิดถึงลูกไหม
ผมเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กครับเลี้ยงไม่เลี้ยงเองนะผมอะ
อืมอืมเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
ใช่ครับ
คิดถึงลูกไหมตอนนี้
คิดถึงครับคิดถึงมากเลย
แล้วไม่
รักเขาครับ
อยากจะบอกอะไรกับแบงค์บ้างไหมอยากให้สารภาพเลยแบงค์สารภาพอะไรบ้างไหม
ขึ้นอยู่กับเขาครับ
เราอยากจะพูดอะไรกับเขาในฐานะที่เอาลูกเราไปเลี้ยงเป็นอย่างเงี้ย
ถ้าทำผิดก็ยอมรับผิดแค่นั้นแหละครับผมก็ผมก็ให้อภัย มันพลาดมาแล้วกลับไปแก้ไขก็คงไม่ได้หรอกพี่
แต่ให้พูดความจริง
เท่าที่สอบถามปากคำนะครับ ทางฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ย ก็ได้บอกว่ามันเกิดจากการที่ คุณพ่อคุณพ่อบุญธรรมเนี่ย ครับซึ่งเป็นคนแก่อายุประมาณหกสิบกว่าถึงเจ็ดสิบนะครับก็คงไม่ค่อยรู้อะไรฮะก็คือป้อนอาหารเด็กปกตินี่แหละแต่โดยปกติเนี่ยเขาจะกินข้าวเหนียว ครับพอกินข้าวเหนียวเสร็จก็อาจจะมีการติด ลำคอของเด็กนะครับ
เอ่อแล้วทำให้เสียชีวิต
ใช่ครับอาจจะไปอุดหลอดลมครับ
คุณพ่อบุญธรรมเนี่ยคือเป็นคุณปู่ของคุณแบงค์นะครับผม
แล้ว
อ่าใช่ครับใช่ครับ
แล้วทำไมเขาไม่พาไปส่งโรงพยาบาลคะในเมื่อโรงพยาบาลอยู่ปากซอย
คือเท่าที่สอบสวนปากคำนะครับที่เขาไม่กล้าเอาไป เพราะว่าเขาก็กลัวฮะกลัวความผิดนั่นแหละ ครับกลัวความผิดซึ่งเด็ก มาอยู่ในบ้านแล้วเกิดเสียชีวิตเนี่ย นะครับ เขาคงไม่มีความรู้ทางกฎหมายนะครับว่าถ้าเผื่อโดยปกตินะแจ้งมามันสามารถชันสูตรได้นะครับว่าเสียชีวิตจากอะไรนะครับ
แต่คำให้การของคุณปู่เขาขัดแย้งกันกับสิ่งที่เขาให้นะเพราะคุณปู่เขาบอกว่าสอนเป็นคนสอนกินข้าวเหนียวปั้นคำเล็กๆแล้วก็วันเกิดเหตุไม่ได้มีการกินข้าวเหนียว
อืมจากที่ไปตรวจที่เกิดเหตุเนี่ย นะครับที่แล้วก็สอบสวนปากคำเนี่ย นะครับเขาบอกว่าตอนที่แบงค์เขย่าตัวเนี่ย นะครับมีข้าวเหนียวหล่นลงมานะครับ
อ๋อ
จากมือเด็กก็ก็กำไว้นะครับแล้วก็จากปากเด็กก็หล่นลงมา
อืม
อันนี้เราไม่ได้เชื่อปากคำของผู้ต้องหาโดยโดยสนิทใจนะครับแต่
ค่ะ
ในขณะนี้รอผลนิติวิทยาศาสตร์ครับ
ค่ะแล้วใครใครเป็นคนที่เอ่ออำพรางศพอะคะ
ก็คงเป็นทั้งแบงค์ทั้งภรรยาแบงค์อะครับ
เขาบอกไหมครับว่าเขาทำยังไงตัดสินใจยังไงถึงรีบเอาศพเข้าตู้เย็น
นะครับในเบื้องต้น คือจริงๆเนี่ยศพเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่วันที่สองที่สามละประมาณนั้นนะครับแล้วก็เขาก็ไม่ได้เอาเข้าตู้เย็นหรอกครับจนกระทั่งมันมันเริ่มมีกลิ่น นะครับโดย สามัญสำนึกก็อาจจะคิดว่าพอมีกลิ่นแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นก็อาจจะ จะจะรักษาสภาพได้นะครับไม่ไม่ไม่เหม็นอะไรเงี้ยครับ
เอาไว้ข้างนอกกี่วัน เอาไว้ข้างนอกกี่วันครับ
เอ่อประมาณสองวัน
สองวันเสร็จแล้วค่อยเอาไปเก็บเดี๋ยวเอาลูก
อืม
ใช่ครับเอารู้สึกว่าเอาเข้าเมื่อเช้านี้เองครับ
เขา
ออกมาเช้านี่เอง
ครับเมื่อเช้านี้ครับ
อืมโดยตามทั่วไปคนทั่วไปคะถ้าเกิดเหตุมีการเสียชีวิตลักษณะอย่างเงี้ยต้องไปแจ้งตำรวจหรือแจ้งผู้ใหญ่บ้านทำไมเขาถึงเลือกที่จะไม่แจ้งเลือกที่จะเก็บศพไว้แล้วเขาจะทำยังไงกับศพอะคะ
ครับ ครับก็อย่างที่บอกครับว่า เขาอาจจะไม่มีความรู้ทางทางทางกฎหมาย นะครับแล้วก็อาจจะเกิดความกลัวอะไรเงี้ยเพราะเด็กอยู่ในบ้านแล้วเด็กเสียชีวิต นะครับ
เขาบอกให้ให้การไหมคะว่ามีการทุบตีทำร้ายเด็กไหม
ทำร้ายเนี่ยเอ่อเท่าที่สอบถามเนี่ยเขาก็บอกว่าช่วงเด็กที่ดื้อเนี่ยเขาก็ใช้มือตีบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นการสั่งสอนปกติ
เห็นบอกว่าพบร่องรอยคล้ายรอยฟันกัดที่ขาเขา
ครับ ใช่เขาเขาเขาก็รับสารภาพครับว่า เวลาเด็กดื้อๆอาจจะมีตีบ้างมีกัดบ้างซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับที่เราต้องตรวจ ครับแต่เท่าที่ดูร่องรอยต่างๆเนี่ยมันไม่ถึงกับเสียชีวิตนะครับแต่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ เราก็ไม่ได้เชื่อปากคำของผู้ต้องหาโดยตรงนะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่อาจจะ เมื่อตีได้กัดได้ก็อาจจะทำร้ายร่างกายอย่างอื่นได้
อืม
นะครับเราก็รอต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมดครับ
เห็นบอก
ตอนนี้สันนิษฐานเป็นยังไงก่อนนะครับ
ส่วนการสอบ และหลักฐานอื่นๆก็จะว่ากัน
มีไม้หน้าสาม
อันนั้น อันนั้นเป็นเป็นสภาพของบ้านอยู่แล้วครับมีไม้มีมีดมีนู่นมีมีทุกอย่างครับโดยโดยสภาพของบ้านอยู่แล้วนะครับ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์เรา
ประวัติยาเสพติดเหรอครับ
ครับ
ประวัติยาเสพติดของพ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยง
ประวัติยาเสพติดอันนี้เราไม่ได้ถามนะครับไม่ได้ถาม
เขายังเขายืนยัน
ทุกอย่างเราต้องตรวจหมดอยู่แล้วครับ
เขายืนยันว่ายังเป็นคำเดิมว่าเป็นจากอุบัติเหตุ
ใช่ครับใช่ครับใช่
จากการสอบปากคำก้อยเนี่ยเขามีพฤติกรรมเกี่ยวกับพวกไสยศาสตร์อะไรบ้างหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ใครเป็นคนคิดไหมคะว่าที่เขาเอาสายสิญจน์มาพัน
คืออย่างนี้ผมผมผมคิดว่าในกรณีที่เอาใช้เชือกหรือใช้สายสิญจน์มัดเนี่ย ผมคิดว่าคือเด็กเนี่ยตัวแข็ง แข็งแล้วเวลาจะต้องการที่จะห่อ ก็เลยต้องต้องใช้บางสิ่งบางอย่างนะมัดมัดเพื่อเอาผ้าห่มห่ม ไม่งั้นมันเข้าตู้เย็นไม่ได้
ทำไมถึงเลือกเอาสายสิญจน์นะครับเขาบอก
เอ่อตรงเนี้ย เขาเขาเขาก็ไม่ได้บอกอะไรเขาบอกว่าหาอะไรได้ก็มัดเลย นะครับ
แบบนี้จะเข้าข่ายการแจ้งข้อหาอะไรบ้างคะ
ข้อหาก็คือหนึ่งคือไม่แจ้งการตายครับโดยปกติสองคือก็ปิดบังซ่อนเร้นนะครับเบื้องต้นเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก่อนนะครับ เอ่อรอผลการตรวจพิสูจน์ถ้าชัดเจนเนี่ยก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
ถ้าพบมีบาดแผลหรือความช้ำข้างในระบุว่าถูกทำร้ายเราต้องแจ้งข้อหาใครบ้างครับ
ก็ต้องแจ้งคนที่ทำร้ายร่างกายแหละครับ นะครับเท่าเท่าที่ทราบก็คือมีแบงค์นี่แหละที่ทำร้ายร่างกายนะครับแต่อาจจะเป็นคนละวาระกับกับครั้งนี้นะครับ
ในเบื้องต้นนี้เข้าข่ายความผิดอะไรบ้าง
ข้อหาอะไรบ้างคะ
อ่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ฮะหนึ่งคือไม่แจ้งไม่แจ้งการตายนะครับ